สวัสดีครับ สวัสดีสโนว์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมาชมนะครับ Power Sound Milan นะครับAV 303นะครับตอนนี้ก็ ราคานะครับ 3,200 บาทนะครับ 3,200 บาท ท่านที่กำลังมองหาก็รีบตัดสินใจนะครับ เข้ามาแค่แท่นนี้แท่นเดียวแท่นสุดท้ายนะครับ มีแท่นเดียวนะครับ เพราะ ตัวนี้นะครับทรานซิสเตอร์ข้างละ 8 ตัวนะครับ ข้างละ 8 ตัวนะครับทรานซิสเตอร์ดำๆนะครับข้างละ 8 ตัวนะครับพัดลม 2 ตัวนะครับหม้อแปลงนะครับ แท่นนี้ก็ขายในราคาอยู่ที่ 3,200 บาทนะครับพี่ๆมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานี รับแลกตีเทิร์นได้ทุกตัวนะครับ3,200 บาทนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ตัวนี้สามารถขับ 12 ในข้างละ 2 นะครับ 15 ในข้างละ 2 นะครับ สบายนะครับ แรงนะครับ 3,200 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0837398945 นะครับ 0837398945 นี่ครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ 3,200 บาทนะครับผม ขับได้สบายนะครับ15ข้างละ2นะครับ15ข้างละ2นะครับราคาอยู่แค่ 3,200 บาทนะครับผ่านมาปทุมก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวกนะครับ OCA นะครับ พัดลม2ตัวนะครับผ่านมาแวะเข้ามาได้นะครับ 3,200 บาทมีบริการเก็บปลายทางสนใจแวะเข้ามาได้นะครับส่วนที่ท่านสนใจก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ